พร้อมที่จะทำคลิปให้แม่หรือยัง
พร้อม
โอเค วันนี้ไปจ่ายตลาดมาลูกสาวอยากกินเมนูอะไรวันแรก
พะโล้
พะโล้อ่ะโอเค เดี๋ยวแม่จัดให้ วันนี้มาตำเครื่องนะคะสามเกลอต้มไข่นะคะ มีไข่เป็ดกับไข่ไก่ แล้วก็นี่ก็มีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ซี่โครงหมู น่องไก่ ตีนไก่ อันนี้คือเราจะทำพะโล้รวม ก่อนที่แม่จะสอนให้ทำปอกไข่ให้ดีๆนะคะ ปอกไข่ให้ร่อนนะลูก <laughs> สวยมากเลยลูกปุ้ม ปอกไข่ได้เนียนมากเลย ปอกบ่อยไหมลูกไข่
บ่อย
บ่อยเลยทุกคืนเลยเหรอ
เฮ้ยสวยนะคนปอกอืม
อ่ะ ตอนนี้ล้างเต้าหู้นะคะ เพราะมันแฝงอยู่ในตลาดไม่รู้กี่วัน อ่ะ ล้างเสร็จเอามาใส่กับไข่ไว้เลยลูก รวมกันได้ ไข่กับเต้าหู้ พร้อมหรือยังลูก
ดำไหม
พร้อมที่จะทำคลิปให้แม่หรือยัง
พร้อม
อ่ะ สู้ พร้อมแล้วค่ะ คนสวย วันนี้ทำพะโล้แม่เป็นคนอยู่ใกล้ๆนะคะ
แม่เป็นผู้พากย์
แม่เป็นผู้พากย์และก็เป็นผู้กำกับนะคะ
เหรอ ตื่นเต้นตื่นเต้นหม้อมันร้อน
ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไร
เอา หม้อมันร้อนเร็วไง
ใส่ลงไปลูก ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีก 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 พอ อ่ะใส่ลงไปเลยลูก
เอาเลยไหม
ใส่ลงไปเลย เออ ลูกสาวกลัวค่ะ พี่น้อง
หม้อไหม้เดี๋ยวหม้อไหม้
กลัวไหม กลัวไหม ผัด มันจะได้หอมๆนะคะ ไม้เลยโขย
โอยกัก
ทำกับข้าว มันก็เหมือนนักรบแหละลูก มันก็ต้องมีบาดแผลนิดนึง
แม่เคยเห็นคนทอดลูกชิ้นไหม
เออ น่าอยู่ไง ค่ะ ซี่โครงหมูสามชั้นใส่ลงไปรวมกันไปเลยค่ะ ปุ้มผัดไปเลยลูก แล้วก็น่องไก่เล็กค่ะ ให้อาทิรสดีนะคะ เอากะเอาค่ะ อันนี้ผงพะโล้ห่อหนึ่งนะคะ ไม่บอกยี่ห้อนะ คนเลยลูก
คนเลคนเล
คนเลยเลยลูก คนเลย อันนี้ซอสหวาน ซีอิ๊วหวานนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ลงไปด้วย หอมไหมทุกคน แม่ครัวเหงื่อแตกแล้วค่ะ
ไม่แตกเงกล้ามขึ้น
ตอนนี้ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วนะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค อ่า เราจะเติมน้ำลงไปแล้วค่ะ เติมลงไปเลยลูก อันนี้เป็นน้ำขวด เราใช้น้ำขวดเด้อ เทลงไปเลยรอบๆลูก ให้มันข้างๆหม้อ ไอซีอิ๊วอะไรนะ ดำหวานนี่แหละเออเทลงมาเลยลูก
อ่ะพอนะ
สีสันมันจะได้สวยนะคะ พอค่ะ พอเลย ทีนี้เราก็จะเคี่ยวไปนะคะ ให้เขาเดือดก่อน แล้วเราก็จะมาใส่ไข่กับเต้าหู้เนาะ ลืมใส่ซีอิ๊วขาวพี่น้อง ไม่น่ามันจืดๆ อ่ะ ใส่ลงไปหน่อยนะคะ อันนี้พี่ปุ้มทำเองวันนี้ จะได้ทำให้ลูกให้ผัวทานได้ ชิมก่อนสิลูก เป็นไงลูก
อืมอร่อย
อร่อยไหม โอเค เราจะเคี่ยวต่อไปนะลูกเนาะ มาเดือดแล้ว เราใส่ไข่กับเต้าหู้ค่ะ ก็คือเราจะเคี่ยวออกออกไป เทเลยลูก
น้ำกระเด็นอ่ะ
นะไม่ได้หรอก เทลงไป อย่ากลัว นักรบต้องมีบาดแผลต้องท่องเอาไว้นะลูก โอเค ไม่ต้องคนมากนะคะ ให้ไข่จมๆลงไปในน้ำค่ะ มันจะได้เปลี่ยนสีสันสวยๆนะคะ โอ้ยน่าทานจังเลย คนทำก็สวย คู่กับหม้อพะโล้ใหญ่ๆ เข้าไปใกล้ๆ อืม
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ จุ่มลงไปในหม้อลูก <laughs> วันนี้เสร็จแล้ว หนูปุ้มทำพะโล้นะคะ สอนลูกสาวทำพะโล้ นี่คือสูตรของแม่ติ๋วให้ลูกสาวทำนะคะ จะได้ทำให้ลูกให้สามีทานได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ